นี้นะคะจะพาคุณผู้ชมไปดูการปฏิบัติงานช่วยเหลือผู้ป่วยอย่างเร่งด่วนค่ะ โดยเป็นความร่วมมือระหว่างกองกำลังผาเมือง ร่วมกับทีมแพทย์ฉุกเฉิน ได้บินด่วนค่ะไปรับผู้ป่วยวิกฤตที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน ส่งต่อมายังโรงพยาบาลนครพิงค์จังหวัดเชียงใหม่ เป็นภารกิจนะคะของกองกำลังผาเมืองโดยชุดปฏิบัติการบินทหารบกค่ะ จัดเฮลิคอปเตอร์ใช้งานทั่วไป อี ซี หนึ่งสี่ห้า จำนวนหนึ่งลำ สนับสนุนสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติหรือว่าสพช.ค่ะ ได้บินด่วนไปรับผู้ป่วยฉุกเฉินทางอากาศ ซึ่งเป็นเพศชายอายุ สิบสาม ปี ซึ่งเป็นโรคฝีในปอดค่ะ ร่วมกับมีภาวะหายใจล้มเหลวและสภาวะช็อก จากโรงพยาบาลศรีสังวาล อำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนเพื่อเข้ารับการรักษาต่อนะคะ ที่โรงพยาบาลนครพิงค์ในอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ซึ่งการปฏิบัติการในครั้งนี้นะคะ ใช้เวลาบินประมาณ สี่สิบ นาทีค่ะ ซึ่งหากเทียบกับการลำเลียงทางรถยนต์นะคะ จะใช้เวลาถึง หก ชั่วโมงด้วยกัน ซึ่งการนำส่งผู้ป่วยถึงมือแพทย์ในครั้งนี้นะคะ ก็เป็นไปอย่างปลอดภัยค่ะ
ครับก็เป็นภารกิจที่ทางทหารได้ร่วมกับกระทรวงสาธารณสุข